สวัสดีครับ วันนี้มาดูสินค้าใหม่กันนะครับนะวันนี้เป็นดอกลำโพงนะครับของ proeurotech นะครับรุ่น sub 184 นะครับไว้คอยอยู่ที่ 4 นิ้วนะครับ4 นิ้วหรือเบอร์100 มิล นะครับขนาดไว้ 4 ชั้นนะครับนะตัวนี้นะฮะเป็นดอกลำโพง 18 นิ้วโครงหล่อที่ออกมาใหม่นะครับของ proeurotech นะครับนะราคาแบบรากหญ้าเลยนะฮะตัวนี้ อยู่ที่ 8 โอห์มนะฮะสำหรับดอกนะฮะแล้วก็กำลัง รองรับวัตต์นะครับอยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับนะถ้าหากท่านใดสนใจนะครับอยากทดสอบสินค้านะครับสินค้ามีที่ร้าน AT เครื่องเสียง นครพนมนะครับ เรามาดูเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นของ แม่เหล็กนะครับของแม่เหล็ก นะครับนะโดยทั่วไปนะครับนะโดยทั่วไปนะฮะหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อนะฮะอยู่ที่ 220 มิลนะฮะขนาดของแม่เหล็ก 18 นิ้วนะครับไว้4นะครับนะไว้4นะครับนะ ตัวนี้ถือว่า เป็นตัวราคารากหญ้าราคาย่อมเยาที่เพิ่งวางตลาดได้ไม่นานนะฮะสำหรับกระดาษลำโพงนะครับนะกระดาษลำโพงด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นแบบ หยักๆขรุขระนะครับนะเป็นดอกซับวูเฟอร์นะครับนะรองรับกำลังวัตต์สูงสุดได้ถึง 1,000 วัตต์นะครับนะสำหรับท่านใดนะครับที่ มี power amp นะครับวัตต์น้อยๆนะฮะวัตต์น้อยๆนะ500 600 วัตต์อย่างเงี้ยนะครับนะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้งานได้เลยนะฮะเพราะดอกตัวนี้ไม่กินวัตต์นะครับไม่กินวัตต์นะครับ นะตัวนี้อยู่ที่ 99 dB นะฮะนะ99 dB นะฮะ99 98นะครับประมาณนี้นะครับนะอันนี้ผมได้ทดลองใช้แล้วนะฮะก็หน้าร้านถือว่าใช้ได้เลยนะฮะเหมาะสำหรับตู้เปิดนะฮะเสียงเบสนุ่มๆลอยๆนะครับนะกระดาษนะครับก็ถือว่าสวยงามนะฮะทำมาแบบ เคลือบน้ำยานะครับกระดาษหนาได้เรื่องเลยนะฮะนะขนาด spider นะฮะ spider แข็งมากนะครับนะ เป็น spider นะครับเดี๋ยวผมขอดูข้างในนะจะมองเห็นข้างในนะครับนะมองเห็นข้างในมีรูระบายความร้อนนะครับนะรูระบายความร้อนนะฮะ spider หนึ่งชั้นนะครับ นะ เดี๋ยวขอดูชัดเจนนิดนึงใช่แล้วนะครับนะ spider หนึ่งชั้นนะครับนะแต่เป็น spider แข็งนะครับนะ การ ใช้งานนะฮะเหมาะกับตู้นะครับเหมาะกับตู้อะไรนะครับก็มีพวกBV แผ่นพวก BV ก็น่าจะออกนะครับน่าจะได้อยู่ตู้ปิดนะครับแต่ถ้าเป็นตู้หน้าเปิดผมแนะนำนะครับออเดอร์6นะครับออเดอร์ มีพวก เจบินมาตินนะครับนะแล้วก็ พวกสูตรลูกเต๋านะครับหรือจะเป็นตู้ แบกแลนนะครับนะที่สมัยนี้นิยมนะฮะตู้ 18 นิ้วแบกแลน นะครับนะใครที่เคยใช้ตู้แบกแลนนะครับตัวนี้โอเคเลยเสียงนะฮะ นะเสียงพุ่งมากเหมาะสำหรับงาน PA หรือว่างานที่คนงบน้อยนะครับ นะใครสนใจนะครับดอกนี้นะฮะ ใช้งานได้ดีนะฮะใช้งานได้ดีนะฮะตัวหมวกนะครับเขาไม่ติดโลโก้มานะเขาทำแบบ เป็นขรุขระอย่างนี้มาเลยนะฮะก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับนะส่วนกระดาษนะครับจะเป็นลอนเป็นลอนนะครับนะการสั่นสะเทือนของเสียงนะฮะก็จะไปตาม กรวยที่มีอยู่นะฮะนะก็จะออกเป็นเสียง mid low นะครับเป็น low เลยนะฮะถ้าเปิดแบบเสียงรวมนะครับออก mid low อยู่แล้วนะครับ นะแต่ถ้าทำเป็นดอก sub นะครับแน่นอนเสียงมันต้องดีอยู่แล้วนะครับยอดเยี่ยมนะครับสำหรับ proeurotech รุ่นนะครับ sub 184นะครับ sub 184นะฮะโครงหล่อนะฮะเป็นโครง มีเนียมนะครับมีเนียมนะฮะอันนี้น้ำหนักไม่เยอะนะครับน้ำหนักไม่เยอะนะน้ำหนักเบา นะครับนะเปิดได้ทั้งวันเพราะอะไรนะฮะมีช่องรูลมใหญ่มากนะครับรูลมนะฮะช่องระบายความร้อนนะฮะนี่ด้านข้างก็มีนะฮะรอบๆเลยนะครับนะ บางรุ่นมันจะปิดหมดเลยนะฮะปิดตรงนี้หมดเลยนะครับนะทำให้ เวลาใช้งานจริงๆนะฮะไว้มันร้อนนะฮะร้อนแรงนะครับนะใครที่เปิดทั้งวันนะครับมันก็ทำให้เกิดการไหม้ได้นะฮะทำให้เสียหายไปเยอะนะครับสำหรับดอกลำโพงนะฮะบางท่านดอกลำโพงไม่ไหม้นะไหม้ไปแล้วนะครับไหม้ไปแล้วนะฮะก็ไฟตีกลับย้อนไปหาที่ power amp นะฮะทำให้เสียหายมากมายนะฮะแต่รุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่นที่เพิ่งวางตลาดนะครับแล้วก็สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้นะครับนะ ตัวนี้ 18 นิ้วนะฮะโครงหล่อของ proeurotech นะฮะท่านใดสนใจนะครับดอกราคานะครับ 2,750 บาทนะครับน่าเล่นนะฮะอันนี้เหมาะสำหรับคนงบน้อยนะครับนะ 2,750 บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับสินค้า ดอกลำโพงนะฮะ 18 นิ้ว sub 184 นะครับของ proeurotech รุ่นนี้ นะครับนะสินค้าเพิ่งเข้ามาได้ไม่ถึงเดือนนะฮะท่านไหนสนใจคอมเมนต์สอบถามได้นะฮะสำหรับสินค้าตัวนี้นะฮะ นะใครอยากลองนะครับนะ1,000 วัตต์นะครับ1,000 วัตต์นะครับก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับราคา 2,000 กว่าบาทนะครับนะดังกระหึ่มลั่นทุ่งแน่นอนนะครับ นะแล้วก็คุณภาพของ proeurotech นะครับถือว่าตอบโจทย์ได้ใครมี power amp นะครับของ proeurotech รุ่น Pro 4005 นะครับตัวนี้ขับได้เลยนะฮะ Channel ละดอกนะครับ Channel ละดอกนะฮะอิ่มๆเลยนะฮะเพราะว่า proeurotech นะครับ power amp รุ่น Pro 4005 นะครับนะกำลังวัตต์อยู่ที่ 450 วัตต์นะครับสามารถขับตัวนี้ได้เลยนะครับตัวที่มี cross ในตัวนะฮะสามารถแยก sub out ได้เลยนะครับนะสำหรับ power amp ก็เหมาะกับดอกลำโพงตัวนี้นะฮะเพราะผมนำ ลองมาทดสอบดูแล้วกับตู้นะครับนะก็ถือว่าตอบโจทย์ได้สำหรับคนงบน้อยนะฮะตัว power amp ก็ราคาถูกดอกลำโพงก็ราคาถูกนะฮะสำหรับ proeurotech นะฮะท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถสอบถามมาได้นะครับหรือจะคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้ก็ได้นะครับใครรู้ มากน้อยแค่ไหนนะฮะก็ลอง คอมเมนต์เข้ามาดูนะฮะสำหรับท่านที่ กดติดตามนะฮะก็ขอขอบพระคุณนะครับนะขอขอบพระคุณนะฮะสำหรับท่านไหนที่เพิ่งเห็นคลิปนี้นะครับก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะกด Subscribe นะครับนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะการถ่ายรีวิวนะครับนะดอกลำโพง proeurotech นะครับ sub 184 นะฮะราคาดอก 2,750 บาทนะฮะหากท่านใดสนใจนะฮะนะสามารถคอมเมนต์หรือสอบถามมาได้นะครับ สินค้าอยู่ที่ร้าน AT เครื่องเสียงนครพนมนะฮะสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าใหม่นะฮะนะเพิ่งวางตลาดนะครับนะแล้วก็ คุณภาพเสียงนี่ถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวนะฮะสำหรับราคารากหญ้านะครับนะก็ขอฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับ FC สำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะนะรอลุ้นต่อไปนะครับว่าคลิปหน้าผมจะนำสินค้าตัวไหนมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ